ร้านขายอาหารเจที่ชลบุรีเองพ่อค้าแม่ค้าก็บ่นนะคะบอกว่าคนละครึ่ง plus เนี่ยมาช้าไปหน่อยนะไม่ทันกระตุ้นในการใช้จ่ายในช่วงของเทศกาลกินเจขณะที่วัตถุดิบพวกผักสดต่างๆราคาก็ปรับขึ้นเล็กน้อยค่ะ บรรยากาศในการจำหน่ายอาหารเจบริเวณถนนขึ้นโรงเจสว่างประทีปศรีราชาจังหวัดชลบุรีเริ่มมีความคึกคักค่ะเนื่องจากคนที่ทานเจจะต้องเริ่มต้นด้วยการล้างท้องก็พบว่าหลายร้านเนี่ยเริ่มตั้งร้านบางร้านก็เริ่มเปิดจำหน่ายแล้วส่วนประเภทของอาหารเจที่ถนนโพงามก็พบว่ามีความหลากหลายเป็นอย่างมากอย่างเช่นข้าวแกงเจของทานเล่นอาหารอีสานหรือว่าอาหารตามสั่งทางด้านของแม่ค้าร้านอาหารเจต่างก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าโครงการคนละครึ่ง พลัสเนี่ยมาไม่ทันใช้ในช่วงกินเจก็คือมาวันที่ 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2568 ซึ่งช่วงกินเจ 10 วันนี้เนี่ยก็คือ 20-29 ตุลาคมนี้เนี่ยคาดว่าจะคึกคักอย่างแน่นอน จากการสอบถามนางสมใจอิ่มประภัยอายุ 51 ปีนะคะเป็นผู้ประกอบการอาหารในละแวกนี้ก็บอกว่าปัจจุบันพบว่าเริ่มขายของได้บ้างซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยทำงานแล้วก็เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาแต่ทางร้านก็ยังขายในราคาเท่าเดิมแม้ว่าผักจะขยับราคาขึ้นก็ตามโดยในช่วงของเทศกาลกินเจปีนี้จะเป็นพวกผักกาดคะน้าที่มีราคาสูงขึ้นแต่ทางร้านก็ยังไม่ปรับราคาเพราะหวังว่าจะให้ผู้บริโภคมีกำลังซื้อทานแต่ถ้าหากโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้ในช่วงเทศกาลกินเจได้ก็คาดว่าปีนี้น่าจะขายดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายค่ะที่โครงการคนละครึ่งมาไม่ทันได้ใช้ จากการสอบถามนางดวงใจคำเจริญอายุ 67 ปีแม่ค้าขายอาหารเจก็เปิดเผยเหมือนกันว่าในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้วัตถุดิบทุกอย่างปรับราคาสูงขึ้นแต่ทางร้านก็ยังคงขายในราคาเดิมเพื่อให้ผู้บริโภคมีกำลังซื้อสินค้าหากเราปรับราคาขึ้นผู้บริโภคก็จะน้อยลงเรามั่นใจว่าปีนี้ต้องขายได้ถึงแม้กำไรไม่มากแต่ก็ต้องทำและหากโครงการคนละครึ่งมาทันในช่วงเทศกาลกินเจคาดว่ายอดขายน่าจะปรับตัวพุ่งขึ้นมากกว่าเดิมด้วยค่ะ
ส่วนที่ตราดนะคะบรรยากาศการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ประกอบการร้านค้ารายใหม่โดยบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาหน้าสหกรณ์ร้านค้าจังหวัดตราดเปิดให้บริการประชาชนวันเสาร์และวันอาทิตย์ประชาชนมารอคิวตั้งแต่เช้าค่ะตั้งแต่ธนาคารยังไม่เปิดทำการทำให้เกิดการแออัดจนต้องมีการจัดระเบียบต่อแถวตามลำดับคิวโดยเจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทยตั้งโต๊ะให้บริการประชาชนแนะนำการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลโดยชี้แจงแนะนำเพื่อคลายข้อกังวลและข้อสงสัยต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการในกรณีพบปัญหาในขั้นตอนการดำเนินการ โดยร้านค้าที่เคยร่วมโครงการคนละครึ่งมาแล้วและผ่านเกณฑ์ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่โดยอัปเดตถุงเงินเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดกดยอมรับเงื่อนไขโครงการที่รูปแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับร้านค้ารายใหม่ซึ่งก็เริ่มลงทะเบียนวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนะคะรู้ผลไวภายใน 3 วันร้านค้าใหม่ต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยสมัครเป็นร้านค้าถุงเงินสำเร็จพร้อมกับเตรียมบัตรประชาชนรูปถ่ายร้านค้าของเจ้าของเป็นการประกอบกิจการผู้ประกอบการร้านค้ารายใหม่บอกว่าสาเหตุที่เร่งมาทำเพราะว่ารัฐบาลให้ประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์โครงการได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาโดยสามารถซื้ออาหารเครื่องดื่มสินค้าและบริการที่กำหนดจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับการซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มผ่านผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหาร Food Delivery Platform ที่ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนไปจนถึง 30 ธันวาคม เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ